สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้จันทร์ 30 ตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมก็กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำขึ้นไปแตะ 2,010 ดอลลาร์ก่อนจะวกกลับมาปิดตลาดที่ 2,006 ดอลลาร์แต่เช้านี้ก็ขยับอยู่แถว 2,000 ดอลลาร์นะครับทิศทางหลังจากนี้น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าสัปดาห์นี้เรายังคงต้องตามติดสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสสัปดาห์นี้มีการประชุมของเฟดนะครับช่วงคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสแล้วก็สัปดาห์นี้ก็ยังมีการประกาศตัวเลขแรงงานของสหรัฐนะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีข่าวสารเยอะพอสมควรเลยทีเดียวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion นะครับเพื่อให้คุณวิโรสินีก็วิเคราะห์ในแต่ละจุดเลยนะครับว่าสงครามจะไปยังไง FOMC จะออกมายังไงรวมถึงตัวเลขแรงงานเองทั้ง3ตัวจะส่งผลยังไงต่อราคาทองคำในสัปดาห์นี้และเราจะมีการลงทุนกันอย่างไรดีนะครับสวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
วันศุกร์ทองคำกระโดดขึ้นไป 2,010 นะครับเช้านี้เปิดแก็บลงมาอีกแล้ว เอาไงต่อดีครับสัปดาห์นี้
เป็น ก็ต้องบอกว่าแก็บเนี่ยเป็นครั้งที่3และของทุกวันจันทร์เนอะรอบนี้เป็นรอบที่3แต่ว่าเหตุการณ์ก็เหมือนเดิม
อืม
คือแก็บแต่ละรอบมีเหตุผลเฉพาะตัวต่างกันแล้วก็มาดูแก็บว่าแก็บประเภทนี้ยังสามารถย่อเพื่อขึ้นได้อยู่ไหมรอบแรกแก็บมาจากการเลื่อนการบุกภาคพื้นดินใช่ไหมคะแล้วก็ปรับตัวขึ้น
ครับ อืม ครับ
รอบที่2มาจากการที่ UN สามารถส่งน้ำส่งอาหารเข้าไปครั้งแรกได้ผ่านลาฟาเนอะแล้วก็รอบนี้มาจากเราเห็นศักยภาพการบุกภาคพื้นดินของอิสราเอล
ครับ อืม อือฮึ
ใช่ไหมคะจากเดิมที่เขาเคยบอกก่อนหน้านั้นว่าถ้าเขาเข้าภาคพื้นดินน่ะสถานการณ์มันจะต้องรุนแรงขึ้น
ครับ
แต่กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าการเข้าภาคพื้นดินของเขาเป็นการจำกัดเฉพาะพื้นที่แล้วก็ประเมินวันต่อวันว่า
อืม
จะสามารถเข้าหรือถอยเข้าหรือถอยแบบเนี้ยเป็นยังไงต่อ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดแกปในช่วงเช้าเหมือนกับว่าสถานการณ์การเข้าภาคพื้นดินไม่ได้รุนแรงแบบที่เขาเคยพูดไว้
อืม
นะคะแต่มองจากเหตุการณ์แล้วทรงมันก็ยังไม่จบอะ
ครับอือฮึ
ดูจากพื้นข่าวแล้วก็ยังไม่จบนะคะก็ยังตามกันต่อเพราะฉะนั้นแกปแบบนี้เปิดมาก็รอย่อแล้วค่อยเข้ายังไม่ต้องรีบก็ได้
อือฮึ ครับ ผมถามเรื่องอื่นก่อนเลยสัปดาห์นี้ก็ข่าวแรงเหมือนกันเนาะมี FOMC มีตัว
ค่ะ
Non-Farm Payroll อย่างนี้เองเวทน้ำหนักยังไงดีกว่ากันครับ
ค่ะ เอาตัวยืนพื้นระยะสั้นเนี่ยที่จะทำให้ราคาไดขึ้นให้มองเป็นภาพสงครามก่อน
อือฮึ
ถ้าสงครามยังไม่ได้เบาในลักษณะที่มีโอกาสจบภายในสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นย่อเพื่อขึ้นได้แล้วค่อยมาปูพื้นกับ FOMC เพราะยังไงตลาดก็ยังมองว่า FOMC รอบนี้น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไม่น่าจะขึ้นนะคะด้วยสถานการณ์ทางการเมืองของอิสราเอลอาจจะส่งผลกระทบกับราคาน้ำมันอันนี้ภาพไกลๆนะยังไม่ได้เจาะลึกเข้าไปแล้วก็ตัวเงินเฟ้อของอเมริการอบที่แล้วอะก็คือ
ครับครับ
3.7 เท่าเดิมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้นะคะก็ยังเป็นผลบวกกับทองถามว่าเป็นบวกเยอะไหมไม่เยอะในแง่ของ
อืม อือฮึ
FOMC แต่ไม่ใช่ผลลบนะคะ
อือฮึ อือฮึ Non-Farm อะครับ
ส่วน Non Farm เนี่ยก็จะแยกเป็น Non Farm กับ Unemployment Rate การคาดการณ์เนี่ยยังมองว่าเป็นบวกกับราคาทองได้อยู่ เพราะว่าคาดว่าตัวเลขมันจะลดลงจากเดิมมันประมาณ
อืม
300 กว่า K รอบนี้คาดว่าจะ
ครับ
186K
อือฮึ
ซึ่งการคาดการณ์ยังให้น้ำหนักเชิงบวก แสดงว่าการย่อของทองจะมีแรงซื้อเข้ามาเป็นระยะนะคะ
อืม อือฮึอย่างงี้สงครามก็บวก
ค่ะ
FOMC ก็น่าจะบวก
ใช่
Non-Farm ก็แอบบวกเล็กๆถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อก
การคาดการณ์ของ Non Farm เรียกว่าบวก แต่ผลจริงออกมาต้องไปดูว่าจะพลิกล็อกหรือเปล่า พลิกล็อกก็ตรงข้าม แต่ก่อนที่จะถึงวันประกาศจริงอ่ะ ยังให้น้ำหนักเชิงบวกทั้ง3ข่าวอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นการย่อเข้าก็น่าจะ
อือฮึ
play safe กว่า
กรอบยังไงดีครับ
กรอบตอนนี้เรากำลังมองอยู่ว่าไอ้ตรง 2002 ตรงนี้เขายืนได้ไหม ซึ่งถ้าเขายืนไม่ได้เนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้เข้าไปซื้อแถวๆ
ครับ
1,993 เหรียญ แล้วก็ซื้อขึ้นมา ตัว break trend จริงๆอ่ะมันจะอยู่สักประมาณ 2015 ถ้าเขาเบรกไปได้เป็นสัญญาณเชิงบวก แสดงว่าปัจจัยเรื่องสงครามน่าจะแรงขึ้นมาอีกเปราะหนึ่ง
อือฮึ
หลังจากที่เขาเข้าพื้นดินอ่ะ มันก็อาจจะเด้งขึ้นไป 2027 2048 ได้
ครับ
ค่ะ
อือฮึแล้วถ้าเกิดหลุด93ลงมา
ถ้าหลุด 93 ก็ถือว่าทองยังไม่เสียเทรน ยังจะมีแนวรับ
ครับ
1882 ไอ้เป็นรับวันนะคะ 1882 แล้วก็รับของสัปดาห์เนี่ย ตัวสุดท้ายคือ
1982
19 ถ้า 1982 รับตัวสุดท้ายของสัปดาห์คือ 1968 ไม่ควรหลุด
อือฮึ
ค่ะ
Take Profit นี่คือก็ยังอยู่ในกรอบ สั้นๆใช่ไหมครับยังไม่ไป take ยาวๆอย่าง2050 2075อะไรอย่างงี้ยังถือลุ้นได้ไหมครับ
เรามองเพียงแค่ถ้าเขาทะลุ 2015 ไปได้ก็ยังมองแค่ 2048 ค่ะ ยังไม่ได้มองไกลขนาดนั้น เพราะว่าเริ่มเห็นสัญญาณของสงครามเนี่ย มันคล้ายๆกับว่าใกล้จะถึงจุดพีคแล้ว จุดพีคคือถ้าไปเทียบกับสงครามยูเครนกับรัสเซียรอบที่แล้วอ่ะ
อืม
เขาพีคและราคาทองคำแยกตัวจากเขาก็ต่อเมื่อเขาลงภาคพื้นดิน เพราะว่าเขามีโจมตีทางอากาศทางเรือ
ครับ
แล้วก็ทางบก
อืม
ทางบกจะเป็นตัวสุดท้ายเพราะเก็บรายละเอียดใช่ไหมคะ
ครับ
รอบที่แล้วเหมือนกันของรัสเซียยูเครนน่ะโจมตีทางอากาศมาทางน้ำ
ครับ
แล้วก็ทางบกเก็บพื้นดินตัวสุดท้ายทองก็แยกออกจากเขา หลังจากทางบกแบบ ลืมล่ำกันสุดๆแล้วนะ หลังจากนั้นทองก็แยกตัวแล้วก็ทิ้งลง
อืมๆๆ
ถ้าเกิดเราจะวัดสงครามรอบนี้กับรอบที่แล้ว ที่ใกล้เคียงกันก็ประเมินแบบนี้ค่ะ
อือฮึแต่ว่าแต่ว่ารัสเซียยูเครน1
ถ้าเต็มรูปแบบค่ะ
2บวก3 3 3ลงใช่ไหมครับแต่รอบนี้คือ
ค่ะ
1บวก2บวก3ยังบวกอยู่แต่3วีกบวกมา175ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
3ยังบวกมันต่างกันตรงที่ว่าตอนรัสเซียยูเครนเนี่ย คือสถานการณ์มันเกิดขึ้นเร็ว พอเกิดขึ้นเร็วปุ๊บ
ครับ
มันมีชาติตะวันตกอะออกตัวว่าจะไม่เข้าแต่ส่งอาวุธให้
อา
อันนั้นคือชัดเจน
อืม
แต่รอบนี้ เป็นประเด็นของอิหร่าน คือใกล้เขตเขา แล้วเราก็ยังชั่งใจไม่ได้ว่าอิหร่านตกลงจะเอายังไง
ยังไงอืม
ทำให้สถานการณ์มันบานปลายยืดเยื้อเป็น week 1 week 2 week 3 และ week 4 week 4 ก็ยังไม่ชัดนะว่าการที่เขาระดมคน 3ล้านคนเนี่ย
ครับ
เขาจะทำจริงหรือเปล่า หรือว่าแค่เขาระดมขู่
อือฮึ
ซึ่งมันยังไม่ชัดเจนค่ะ พอมันยังไม่เคลียร์มันก็เลยยืดเยื้อ แต่
อืม
สัญญาณของอิสราเอลเริ่มชัดแล้วว่าเวลาลงพื้นดินแล้วเขาจากที่บอกว่าจะไม่ประเมินแล้วนะ ลงพื้นดินเอาเต็มที่
อืม
กลายเป็นประเมินวันต่อวัน
อือฮึ
มันก็เลยเริ่มเบาในอิสราเอล แต่ยังไม่ชัดเจนว่าของอิหร่านเนี่ยจะเบาหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า ของอิหร่าน Hezbollah เนี่ยกับของอเมริกาเนี่ยก็เป็นอีกกองหนึ่งนะ
ครับๆๆเข้าใจๆ
วงหนึ่ง อ่า ซึ่งตรงนั้นต้องประเมิน
แต่ว่า แต่ว่าเมื่อก่อนที่ปูตินออกมาพูดนี่ก็น่ากลัวนะครับว่ามีมือที่3พยายามสร้างสถานการณ์เพื่อดึงให้คนอื่นๆเข้ามาร่วมสงครามแล้วทำให้มันขยายวงกว้างมันก็น่ากลัวพอสมควรเลยนะครับ
อา ใช่ น่ากลัวพอสมควร แต่พอเราเห็นเขาเรียกประชุม UN วัน น่าจะเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์นี่แหละ
วันศุกร์ ใช่วันศุกร์วันศุกร์ครับ
เรียกประชุม UN แล้วซาวมติ ปรากฏว่า 120 ชาติอะ เขาบอกว่าให้เห็นด้วยกับการหยุดยิงนะ แต่มีแค่
อืม
14 ชาติ
ครับ
บอกว่า วีโต้ไม่เห็นด้วยซึ่
Veto ครับ
งหนึ่งในนั้นก็จะมีอิสราเอลกับอเมริกา แต่มันมีท่อนสุดท้ายของอเมริกาตรงที่ว่าเขาบอกว่ายังถึงแม้จะไม่เห็นด้วยกับการหยุดยิง
อา
แต่แนะนำให้หยุดยิงชั่วคราว แสดงว่าเขามองว่าถ้าเกิดจะผลักผลักผลักอย่างเดียวอะสถานการณ์มันจะบานปลายแล้วอาจจะต้องร่วมวง
อา
ซึ่งเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ ในภาวะเศรษฐกิจหรือว่า ในช่วงแบบนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อม มันก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยเหมือนจะดันไปให้สุดแต่มันไม่สุดอะมันถอยมันถอยแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นทองคำก็มีความเสี่ยง
อืม
เริ่มมีความเสี่ยง แต่ถามไปได้ต่อไหมไปได้ต่อเพราะมันยังไม่จบ
ครับกลับมาทองไทยล่ะครับยังไงต่อดีครับ
อืม ทองไทยต้องกลับมาที่ค่าเงินบาท ตอนนี้เราเห็นบาทเขาหลุด 36.00 แล้วเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่บาทจะแข็งค่าต่อ
ครับ
ถ้าบาทแข็งค่าต่อแล้วทองยังไม่ได้ขึ้นอย่างเงี้ย มันจะ sideway ย่อเพื่อรับใช่ไหม
ครับ
มีโอกาสที่ราคาไทยเราจะได้เห็นหลุด 34,000 แต่ถามว่าหลุดแล้วเข้าได้ไหม
อือฮึ
ยังเข้าได้อยู่ค่ะ ยังมี 33,900 33,700 ยังเข้าได้อยู่ ถ้าเป็นการย่อเพื่อขึ้น ราคาไทยไม่ควรหลุด 33,600
อือฮึ
อันนี้คือจุดพิเศษเลย
อือฮึไอ้บาทแข็งมาจากอะไรครับปัจจัยภายในหรือปัจจัยภายนอกครับ
จะเป็นมองเรื่องปัจจัยภายในเหมือนกันในเรื่องของนโยบายก็มีการเลือกกลุ่มยังไม่รู้ว่าผลสรุปจะออกมาเป็นยังไงนะ
อืม อ๋อไอ้เรื่อง Digital Wallet ใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันไม่ ได้ ใช่ๆยังไม่ได้สุดโต่งถึงขั้นว่าจะแจกทุกคน
อืม
มีโอกาสมีทางเลือกที่ลดหลั่นลงไปหรือว่าอาจจะแจกน้อยลงหรืออย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อก่อนผมเห็นข่าวแว่บๆว่า Flow ก็ไหลกลับถูกไหมครับ
ใช่โฟลว์ไหลกลับ เราก็เลยยึดว่าประเด็นนี้อ๋อนักลงทุนต่างชาติเขามองกันตรงนี้หรือเปล่าบอกว่า
อืม อ๋อ
ถ้าสุดโต่งปุ๊บ เงินไหลออกแต่ถ้าเกิดเริ่มผ่อนปรนเงินไหลเข้า
อืม แต่จะชั่วคราวหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับที่แข็งค่าขึ้นมาเนี่ย
ก็มองตรงนี้ เออใช่ต้องพิจารณาทีละ step ค่ะเพราะสุดท้ายเรายังไม่รู้แล้วสุดท้ายเขาจะเลือกอะไร
ครับ
จะเลือกทำทั้งหมดหรือทำบางส่วน
กรอบเงิน ขอกรอบทองไทยอีกทีหนึ่งครับ
ถ้าทองไทยเนี่ยเราย่อรอย่อค่อยเข้า33,900ก็ได้ค่ะ 33,900 33,700แล้วก็
ครับ
เราต้องบอกว่าทองไทยแต่เดิมอะเราเข้าซื้อได้เรื่อยๆเนาะ
อืม
ไม่จำเป็นต้อง stop loss แต่รอบนี้ถ้าสงครามมันจะจบแล้วทองไทยมันจะหลุด 33,600 ต้อง stop loss
อือฮึ
เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดราคาทองจะผลักจากข่าวสงครามจริงๆเขาจะลากลงกลับมาอยู่ที่เดิม
เท่าไรครับ
ซึ่งกลับมาอยู่ที่เดิมตอนนั้นเขาเบรก 32,800 มันก็จะลงเยอะค่ะเป็นพันบาท
อืมโอ้ประมาณพันหนึ่งนะ
ใช่เป็นพันบาทหรืออาจจะลงไป 32,500 เป็นฐานตรงนั้น
ครับ
ซึ่งเราก็เลยมองว่าอะถ้าเราจะเข้าเพราะข่าวเราก็ต้องมีจุด stop loss สำหรับคนที่จะเล่นสั้น
ครับผม
แต่ถ้าเกิดเขาไม่หลุดไม่เป็นไรค่ะเขาจะค่อยๆไล่ราคาขึ้นแต่กรอบเขายังจำกัดที่
อือฮึ
34,500 ซึ่งตัวนั้นเป็นต้านที่ค่อนข้างแข็งเบรกยาก
อืมได้ครับโอเคงั้นก็เกาะทีละเรื่องแล้วกันเนาะสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องให้ดูทีเดียวโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ถือเป็นสัปดาห์ส่งท้ายเดือนตุลาคมที่ค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะครับ มีสถานการณ์ต่างๆให้ติดตามมากมาย การสู้รบอิสราเอลฮามาสก็ลุกๆถอยๆหยุดๆนะครับ ก็ทำให้ราคาทองคำก็ชะลอตัวบ้างบวกบ้างก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ส่วน FOMC ตลาดคาดการณ์ว่าจะคงดอกเบี้ยก็น่าจะเป็นบวกทองคำแต่ก็ต้องมาดูเจอโรมพาวเวลนะครับว่าจะแถลงหลังการประชุมอย่างไร ส่วนเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร แม้ว่าจะคาดการณ์ว่าลดลงก็จะเป็นบวกต่อทองคำแต่ที่ผ่านมาเราก็เห็นกันนะครับว่าพลิกล็อกกันพอสมควรเลยทีเดียวก็ต้องติดตามแต่ละสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างถ้าออกมาตามคาดการณ์ทั้งหมดก็ทองคำเป็นบวกเป็นบวกเป็นบวกนะครับก็ต้องไปรอย่อกันดูว่าจะย่อลงได้เท่าไหร่ให้เราได้เข้าซื้อกันบ้างนะครับก็ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion ด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันข้อมูลกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GoldAround ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ